ต้นพริกปลูกอย่างไรให้โตอายุยืนและแข็งแรง สวัสดีครับทุกท่านและจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ การปลูกต้นพริกส่วนมากเราจะปลูกไว้กินภายในครัวเรือนนะครับ ถ้าเหลือเราก็นำไปขายกันนะครับ แต่เราจะปลูกต้นพริกอย่างไร ให้เก็บกินได้หลาย ๆ ปี สังเกตต้นพริกที่ผมปลูกเห็นไหมครับ สูงขนาดนี้สองต้นนี้นะครับกำลังเริ่มโตและฝั่งนู้นทุกท่านดูต้นใหญ่มาก เห็นไหมครับ นอกจากเราจะรดน้ำอยู่เป็นประจำและใส่ปุ๋ยบำรุงอยู่เป็นประจำแล้วนะครับ โคนต้นพริกเราก็ตัดไล่ขึ้นมา เพื่อให้ต้นพริกนะครับนำอาหารมาเลี้ยงด้านบน และวิธีการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นพริกทำให้ต้นพริกอายุยืน แข็งแรง และเก็บกินได้หลาย ๆ ปีแบบนี้นะครับ เราจะทำแบบไหน เดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาแนะนำสูตรปุ๋ยสูตรนี้ เราใช้ 7 วันต่อ 1 ครั้ง ต้นพริกจะอายุยืนแข็งแรง เก็บกินได้ทั้งปีแบบนี้เลยครับ ถ้าอยากให้ต้นพริกโตอายุยืนยาวนะครับ เราจะต้องมาใช้เปลือกไข่ เปลือกไข่ทุกบ้านส่วนมากจะมีนะครับ เพราะว่าเรากินไข่กันอยู่ทุกวันนั่นเอง เราจะใช้เปลือกไข่นะครับ ถ้าเราใช้เยอะเราก็เก็บเปลือกไข่จำนวนเยอะๆนะครับ แต่ถ้าใครมีเปลือกไข่จำนวนน้อย สวนที่เราปลูกต้นไม้ไม่เยอะมากเกินไป เราก็ใช้เปลือกไข่เพียงนิดหน่อยครับตำหรือว่าบดให้ละเอียดยิบเลยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเปลือกไข่จะละลายยากหรือว่าย่อยยากนั่นเอง มีความแข็งเห็นไหมครับ เราจะตำจนแหลกแบบนี้หรือบดให้ละเอียดก็ได้ เห็นไหมครับ เนี่ยจะต้องประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเปลือกไข่มีความแข็งย่อยยาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องตำให้ละเอียดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ภาชนะกันก่อนครับ เห็นไหมครับ เป็นผงเลย แบบนี้ดีที่สุด ย่อยง่าย ไข่จะต้องละเอียดแบบนี้เลยครับ และผสมร่วมกับน้ำเปล่า เวลาเราจะทำปุ๋ยบำรุงต้นพริกทำให้ต้นพริกแข็งแรงนะครับ เราจะใช้น้ำประมาณ 5-10 ลิตร และเปลือกไข่ที่เราตำหรือบดละเอียดแบบนี้ใส่ลงไปเลยครับ และอย่างต่อไปนะครับ เร่งให้ต้นพริกติดดอกอยู่เป็นประจำนี่เลยครับ ต้นพริกก็แข็งแรงด้วยนะครับ สูตรนี้ใช้ได้ผลดีทั้ง 2 ตัวเลยครับ เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง ถ้าน้ำ5 ลิตรนะครับ เราก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ประมาณแค่ 2 ฝาก็พอนะครับ อย่าใส่เยอะเกินไป เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมเลยครับ แบบนี้นะครับ เปลือกไข่จะละลายดีมาก และย่อยสลายได้ดีมาก เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไปลดราดที่โคนต้นพริกเลยครับ เราจะลดราดนะครับ ทุกๆ 7 วัน และตอนช่วงเช้าจะดีที่สุด เมื่อเราลดราดอยู่เป็นประจำต้นพริกเรานะครับ จะงามโตเร็ว แข็งแรง และเก็บกินได้หลายปีทุกท่านสังเกตดูครับ พริกกำลังติดดอกแบบนี้ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ก็ได้ครับ ลดราดไปเลยครับที่โคนต้นพริก จะทำให้ต้นพริกติดดอกและดอกไม่ร่วงหล่นง่าย ต่อไปต้นพริกต้นนี้นะครับ จะเก็บกินได้หลายปีเลยครับ สำหรับพริกต้นพี่ต้นน้องแบบนี้เห็นไหมครับ เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าได้รับปุ๋ยไม่เท่ากันนั่นเองครับ เราจะใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดราดนะครับ อยู่เป็นประจำ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ เราลดราดปุ๋ยสูตรนี้ตอนช่วงเช้า จะทำให้ต้นพริกสดชื่นมาก เพราะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินจำนวนมากนั่นเอง ดูต้นพริกต้นนี้เห็นไหมครับ ใหญ่หรือเปล่าทุกท่านสังเกตดูใหญ่สูงดูสิครับ สูงประมาณนะครับ ตอนนี้ 170 กว่าแล้วนะครับนะ170 กว่าเซนนะครับ แต่เราก็ต้องบำรุงนะครับ อยู่เป็นประจำและรดน้ำต้นพริกอยู่เป็นประจำนะครับ นี่รดราดไปเลยครับ และผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าต้นพริกภายในบ้านเราต้นเล็กแบบนี้เห็นไหมครับ ปลูกอย่างไรนะครับ ก็ไม่โตไม่แข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยติดดอกออกผลนะครับ ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดราดเลยครับ ลดราดไปเลยครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ต้นพริกอีกหนึ่งต้น ที่ตอนนี้นะครับกำลังใหญ่มากแล้วเห็นไหมครับ นี่ สูงมากแล้วนะครับ เราใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดราดเป็นประจำนี่ครับเพียงลดราดไปที่โคนต้น แบบนี้นะครับ เราจะได้ต้นพริกที่แข็งแรงมาก ต้นใหญ่ และเก็บกินได้หลายปี ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดี และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ วิธีการทำให้ต้นพริกอายุยืนยาว แข็งแรง และเก็บกินได้หลายปี ลองใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดราดเป็นประจำเลยครับ